อยากไปเรียนและไปทำงานที่แคนาดา แต่ยังไม่ได้ภาษา และก็อาจจะงบประมาณจำกัดฟังทางนี้ค่ะ บอกเลยนะคะว่าแคนาดานะคะ เป็นประเทศที่พร้อมต้อนรับทุกๆ คนนะคะ ที่อยากไปเรียนแล้วก็ไปทำงาน และอยากจะไปย้ายไปอยู่เลยเนี่ยแน่นอนเลยว่าประเทศนี้นะคะ ตอนนี้เขาต้องการทรัพยากรมนุษย์เยอะมากนะคะ ต้องการคนเข้ามาพัฒนาประเทศเขา เพราะฉะนั้นเนี่ยการไปแบบวีซ่านักเรียนนะคะ จะเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดค่ะอ่ะ มาฟังกันเลยว่าไปกันยังไงนะคะ ถ้าน้องๆยังไม่ได้ภาษานะคะ หรืองบประมาณจำกัดนะคะ แนะนำว่าเราสามารถไปแบบเรียนภาษาก่อนได้ค่ะ ซึ่งการเรียนภาษานะคะ ก็เป็นเรียนแบบเข้มข้นนะคะ หรือว่าจะเป็นแบบว่าเรียนแล้วแล้วเอาไปต่อยอดในการที่จะไปเรียนตัว college รัฐบาลก็ได้นะคะ ซึ่งแน่นอนเลยว่าสถาบันภาษามีให้เลือกหลากหลายสถาบันนะคะ และข้อดีก็คือว่าพอเราไปถึงแล้วเนี่ยเราพัฒนาภาษาไปแล้วเนี่ยเราก็สามารถ transfer นะคะ ไปเรียนไม่ว่าจะเป็นตัว co-op program นะคะที่เป็น work and study เนาะที่เป็น certificate หรือ diploma นะคะของเอกชน หรือน้องๆอาจจะเรียน pathway program นะคะที่สามารถเรียนภาษาแล้วเนี่ย ไม่ต้องสอบ ไอเอลส์ TOEFL อะไรทั้งสิ้น สามารถเข้า college รัฐบาลได้เลยนะคะ แบบนี้ก็ได้นะคะ ถ้าไปเรียนสถาบันภาษา หรือบางคนอาจจะรู้สึกว่าโอเค ฉันอยากไปลองใช้ชีวิตดู แต่อยากไปเรียนแล้วก็ไปทำงานด้วยนะคะ แคนาดาเองเขามีโปรแกรมเขาเรียกว่า Co-op program นะคะ ซึ่งน้องๆหลายๆคนอาจจะเรียกว่า Work and Study นะคะ ซึ่งโปรแกรมนี้นะเขามีให้เลือกหลากหลายเลย ไม่ว่าจะเป็นด้าน hospitality ด้าน business หรือด้าน digital marketing นะคะ ก็มีหลายสถาบันให้เลือกเนาะ ซึ่ง สาม อย่างนี้นะคะ น้องๆ สามารถเลือกเรียนเป็น certificate ก็ได้หรือ diploma ก็ได้ โปรแกรมมันจะไปเรียนตั้งแต่เรียน หก เดือนทำงานอีก หก เดือน หรือเรียน หนึ่ง ปีทำงานต่ออีก หนึ่ง ปีนะคะ น้องๆ ก็สามารถเก็บเกี่ยวนะประสบการณ์แล้วก็ลองใช้ชีวิตลองทำงานดูนะคะ ว่าชอบหรือเปล่าโอเคหรือเปล่ากับแคนาดาเนาะหลังจากนั้นพอเก็บเงินได้แล้วเนี่ยอาจจะไปสอบ ไอเอลส์ นะคะ แล้วก็เข้าไปเรียนใน college รัฐบาลได้เลยนะคะ แต่ตอนนี้หลาย ๆ สถาบันเนาะ เขามีโปรแกรมตัวนี้ที่น้องๆ สามารถเรียนในสถาบันเอกชนนะคะ ก็คือตัว Co-op program เนี่ยเรียนแล้วนะคะ น้องๆ สามารถเก็บหน่วยกิตได้ด้วยนะคะ แล้วก็ transfer ไปตัว college รัฐบาลได้ หรือบางคนเรียนแล้วนะคะ ก็ไม่ต้องสอบ ไอเอลส์ แล้วเรียนแล้วเนี่ยมี requirement สามารถ transfer เข้าไป college รัฐบาลก็ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่ายังไม่ได้ภาษางบประมาณจำกัดอยากให้โฟกัสก่อนว่าโอเค ตั้งธงไว้เลยว่าเราจะไปเรียน Co-op program ก็คือไปสามารถเรียนแล้วก็ทำงานได้เนาะระหว่างเรียนแล้วก็จบแล้วทำงานได้อีกนะคะ เช่นเรียน หก เดือนทำงาน หก เดือนเรียน หนึ่ง ปีทำงาน หนึ่ง ปี แบบนี้จะให้น้องๆ เนี่ยได้สามารถใช้ชีวิตได้ โดยที่ว่าเรียนแล้วก็ทำงานได้แล้วหลังจากจบก็ทำงานได้อีกนะคะ แล้วก็มาดูอีกทีว่าเราชอบจริงๆหรือเปล่าแคนาดา แล้วค่อยไปต่อยอดตัวเรียน Diploma ของ college รัฐบาลนะคะ ซึ่งตัวนั้นเนี่ยน้องๆ จะเข้าไปเรียนแล้วเนี่ยถ้าเป็นหลักสูตร สอง ปี น้องๆ จะได้ postgrad work permit สาม ปีนะคะ ซึ่งไอ้ postgrad work permit เนี่ยน้องๆ จะสามารถเก็บชั่วโมงนะคะ เก็บชั่วโมงในการทำงานเนาะ เก็บประสบการณ์เก็บสกอร์นะคะ แล้วก็ยื่น พี อาร์ ได้นะคะ หลังจากนั้นเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครสนใจไปเรียนต่อแคนาดานะคะ ก็ปรึกษา We Study Inter เข้ามาได้เลย เพราะว่าแคนาดารอทุกคนอยู่นะคะ เขาเปิดกว้างมากๆนะ และเป็นประเทศที่มาแรงมากๆนะคะ ถ้าเกิดเราอยากไปใช้ชีวิตต่างประเทศเนาะ ไปเรียนแล้วไปทำงานนะคะ แล้วมีโอกาสในการอยู่ต่อนะ ประเทศนี้พี่ปรางบอกเลยว่าต้องไปนะคะสำหรับแคนาดาค่ะ